อ่ะมาที่อีกหนึ่งเรื่องดีกว่า เรื่องนี้เนี่ยเสียงแตกนะ เกี่ยวข้องกับไรเดอร์อีกแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นไรเดอร์ส่งอาหารนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นก็คือในเพจของเราคือผู้บริโภค มีคนเข้าไปโพสต์ ถ่ายรูปมานะ เป็นรูปใบเสร็จของตัวเอง พร้อมกับ background ข้างหลังเนี่ย เห็นเป็นพี่ไรเดอร์คนหนึ่งกำลังนั่งรออาหารอยู่ เขียนข้อความแบบนี้ว่า ทำไมร้านหรู ระดับเดียวกับ Starbucks แก้วละ 200 ถึงให้ไรเดอร์เข้ามานั่งรอในร้านปนกับลูกค้าได้ ทำไมไม่ยืนรอข้างๆ ไม่ได้จะอะไร แต่นี่มันโซนลูกค้า โอ้โห ลงไปแบบนี้ เรียบร้อย
หุยพูดยากจังเลยอ่ะเรื่องเนี้ยแก
ทัวร์มาลงเลยนะครับ ซึ่งอย่างที่พี่อ๋องบอกมันพูดยากเพราะมันก็แบ่งเป็น 2 ประเด็นเรื่องนี้นะครับผม ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเห็นประเด็นส่งต่อกันในเพจของผู้บริโภค พอเขาเลิกงานเขาถอดชุดทำงานเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน เขาเนี่ยมารับของเป็นตัวแทนของคนที่ซื้อของ เพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์เหมือนกับลูกค้าคนหนึ่ง ซึ่ง ในเพจ Facebook เนี่ยพี่ดังพังกรนะครับก็เข้าไปโพสต์บอกว่าพี่ไรเดอร์เนี่ยเขาคือตัวแทนลูกค้า แล้วแฟนคลับก็เข้ามาแสดงความเห็นจำนวนมากด้วย
แอบเห็นด้วยกับพี่ดังนิดนึงอ่ะ
อืม
อันนี้พูดจริงส่วนตัวแล้วว่าเป็นคนที่รู้สึกว่าไรเดอร์เองอ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงานสุจริตอ่ะเขาควรต้องได้รับการดูแลที่ดีด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรนี่เขาเอาเงินมาให้คุณนะ
ครับ ใช่ แล้วเขาเหมือนเป็นตัวแทนลูกค้านะว่าโอเคอ๋องจ้างไรเดอร์ให้ไปซื้อของ
ก็จริงนะ
ก็เหมือนอ๋องไปซื้อของแหละ
ก็ใช่ไงเพียงแต่ว่ามีคนกลางไปเอาของมาให้อ่ะ
ถูกไหม อืม
เนี่ย ฉันเลยมองว่าเราควรต้องดูแลพี่ไรเดอร์ให้ดี
ครับผม
แต่ในมุมที่มีคนบอกว่าเนี่ยแต่บางทีอ่ะ มันก็เสียบรรยากาศแล้วบางทีแบบไรเดอร์ก็อาจจะมาเหงื่อเยอะๆอาจจะมีแบบกลิ่นตัวหรืออาจจะดูแบบไม่ดูแลตัวเองมาหรือแบบว่าอาจจะเผชิญกับรถมาทั้งวันเหงื่อมาทั้งวันอาจจะมีแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือฉันมองฉันก็เข้าใจเขานะ
อื มอืมอืม อ่าอ่า อืม อืม อ่าฮะ อืม อืมอืมอืม
ก็เลยคิดว่า ร้านอะ คุณแยกโซนเว้ย
อืม
แต่แยกโซนในที่นี้อะ แยกโซนยึดหลักให้ เอาใหม่แยกโซนโดยยึดหลัก ว่าเราจะดูแลพี่ไรเดอร์ให้ดีอะ
อ่าฮะ
get ปะ
อ่าฮะอ่าฮะก็คือ
แกบางร้านน่ะ เขาติดป้ายเลยนะ พี่ไรเดอร์มารับเครื่องดื่มได้ฟรีหนึ่งแก้ว
อืม
มีนะเว้ย
อืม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 เคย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 
เคยเห็นปะ หรือบางทีอ่ะมีโซนแบบ snack แล้วก็น้ำ
อืม
ใส่น้ำแข็งเทบอกว่าอันนี้โซนนี้พี่ไรเดอร์กินได้เลย
อืม ก็มีก็เคยเห็นเหมือนกันใช่
ก็มีซึ่งฉันอะ agree เพราะฉันมองว่าพี่ไรเดอร์เองอะเขาก็ เป็นส่วนหนึ่งในการนำเงินมาให้เราอะดังนั้นนะลูกค้าก็ควรต้อง
อืม
ร้านอะก็ควรต้องดูแลเขาอย่างดี
อืมอืมอืมครับ
เข้าใจป่ะ ถ้าเป็นฉัน
อืม
ฉันจะจัดโซน
อืม
ให้อยู่ในห้องแอร์เหมือนกันแต่เป็นอีกโซนหนึ่งที่อาจจะ
อืม อืม
ไม่ได้ประจันหน้ากับลูกค้าในร้านโดยตรง
อ่าฮะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าดูแลเขาแบบอีนะ
อ่าอ่า
คือต้องดูแลให้ดี
อืม
มีน้ำมีท่าอะไรให้กินมีเก้าอี้ดีๆให้นั่งรอเธอเข้าใจ
ครับ
feel ป่ะ
เขาก็เหมือนลูกค้าคนหนึ่ง
ใช่
อืมเพราะเขาก็เอาเงินมาให้อย่างพี่อ๋องบอกอะนะฮะ
อืม
ก็มีเพราะว่าหลายร้านอะผมเห็นว่าโอเค นอกจากเขาแยกโซนพี่ไรเดอร์กับลูกค้าที่ร้านแล้วอะ
อืม
เขาแยกครัวด้วยนะ เพราะว่าบางร้านอะถ้ามันคนเยอะมากๆอะเวลาออเดอร์อะมันไปปนรวมกันในครัว มันช้าเขาก็เลยแยกเหมือนแบบว่าโอเค ออเดอร์ออนไลน์เนี่ยสั่งไลน์นี้เลย แล้วก็ออเดอร์ปกติที่ร้านเนี่ยสั่งไลน์นี้
อืม
เพราะว่ามันจะได้จัดการได้เร็ว อันนี้ก็ถือว่าดีในการแบบว่าจัดการปัญหาเบื้องต้นนะครับนี่อืม
คือฉันมองว่า ข้อความเนี้ย ก็อาจจะดูแรงไปหน่อย
อืม
ข้อความต้นเรื่องอะนะ
จั่วหัวแมลง
เพราะฉันมองว่าเอาจริงๆร้านจะหรูขนาดไหนอะ ถ้าไรเดอร์เขาทำหน้าที่เขาโดยสุจริตอะครับ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปนั่งอยู่ในร้านได้อะ
อืม อืมใช่